ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ในคู่ของสวีเดนนะครับพบกับเบลเยียมนะครับก็เป็น บอลทีมชาตินะครับผมโอเค วันนี้ก็เป็นทางของสวีเดนนะครับเจ้าบ้านนะครับส่วนเบลเยียมก็เป็นทีมเยือนนะครับผมอ่าสวีเดนนะครับทำได้เก้าประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับส่วนเบลเยียมทำได้แค่สองประตูเท่านั้นนะครับผมส่วนอันดับกับคะแนนนะครับก็ยังไม่มีนะครับผมเป็นบอล ทีมชาตินะครับผมโอเคมาดูราคานะครับผมวันนี้ก็เป็นราคาที่ เจ้าบ้านเป็นทีมรองนะครับผมทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับก็คือเบลเยียมเป็นทีมต่อนะครับผมต่อที่ ครึ่งลูกนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผม กดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่สวีเดนพบกับเบลเยียมนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นไปที่ต่ำนะครับผมสำหรับโอกาสชนะวันนี้นะครับผมก็เป็นทางของสวีเดนนะครับมีอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเบลเยียมนะครับมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำให้ตามโปรแกรมไปได้เลยนะครับผมไปที่สวีเดนนะครับวันนี้เป็นราคารองด้วยนะครับผมแล้วก็มี เปอร์เซ็นต์การชนะที่มากกว่าด้วยนะครับก็ไปเล่นสวีเดนนะครับผมแล้วก็ไปเล่นที่ต่ำนะครับผมสำหรับสายสูงต่ำนะครับไปเล่นที่ต่ำนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่อยากได้ที่เด็ดประจำทุกวันนะครับหรือว่าอยากได้แอปตัวนี้ไปใช้งานเองนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ